โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับ ก็วันนี้มาอยู่การรีวิวเอ่อนักเตะปีกัปตันเพลเยอร์อ่าเป็นใครวะเดนิสเบิร์กแคมนะครับ ก็มาในรูปแบบของบวก ห้า แล้วก็แน่นอนครับ อยู่ Full Arsenal นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าแม่งค่อนข้างเป็นตัว NEED นะ ถ้ามันไม่ได้อยู่ใน Full Team เนี่ย ค่อนข้างจะไม่เห็นเลยครับ ในเอ่อเขาเรียกอะไร ทีมแยกของเขาอะไรแบบนี้นะครับ แบบพวก Full Meta หรือ Full รวมดาราอะไรเงี้ย ไม่ค่อยเห็นเลยอยู่เอ่อเต็มที่เอ่ออย่างอย่างมากเนี่ยก็อยู่ Full Team อย่างเดียวครับ Full ฮอลแลนด์อาจจะเจอบ่อยกับเอ่อ Full อาร์เซนอลนี่ต้องมีแน่นอนครับยืนคู่กับอองลีครับแล้วก็แน่นอนครับคลิปนี้ก็มาเล่นคู่กับอองลีนั่นเองครับแต่ว่ามันมีโอบาด้วยนะก็เป็นหน้าสามหน้าสามคนแต่ว่า เบิร์กแคมป์เนี่ยจะเป็นกลางรุกนะครับอ่าก็เป็นตำแหน่งที่เอาไว้จ่ายได้ด้วยแล้วก็จบสกอร์จากแถวสองอะไรแบบนี้นะครับตำแหน่งที่ผมให้เขารับมอบหมายก็คือหลักๆก็คือแทงบอลหรือว่าเล่นเชื่อมเกมกับเพื่อนแล้วก็มีจังหวะส่องไกลก็ส่องอะไรแบบเนี้ยบริเวณหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าเอ่อเลี้ยงเข้ามาหน่อยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามารีวิวความรู้สึกหลังเล่นกันดีกว่านะครับก็สำหรับเอ่อเบิร์กแคมป์ในส่วนของความเร็วก็ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เอ่อโอเคเร็วพอๆกับเดอะบอยเลยครับนะถ้าเกิดนับตำแหน่งที่แบบยืน ซี เอ เอ็ม อะไรเงี้ยผมว่ามันเร็วพอๆกับเดอะบอยแต่ว่ามันดูมีความเลี้ยงบอลที่ smooth กว่าอ่า smooth กว่านะใช้คำว่า smooth กว่าไม่ได้บอกว่าดีกว่าหรืออะไรนะมันดูแบบ smooth ดีนะครับจังหวะเลี้ยงหักซ้ายหักขวาเลี้ยงเล่นทงเล่นท่าอะไรแบบนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากๆครับสำหรับเดนิสเบิร์กแคมป์เนาะส่วนความคล่องตัวนี้ก็ไม่ต้องบอกครับ ค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วเนาะอ่าเลี้ยงจังหวะเล่นสกง skill อะไรเงี้ยง่ายครับค่อนข้างเป็นตัวที่แบบพาบอลไปข้างหน้าง่ายอ่าแต่ว่า นะแต่ว่าแล้วอ่าแต่ว่าในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันเนาะในตำแหน่งของ เอ่อกลางรุกอ่ะตำแหน่งแบบพวกจ่าย Killer Pass ของอาร์เซนอลผมขอยกเป็นอาร์เซนอลแล้วกันนะรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับโอซิลหรือว่าจะเป็นทางด้านของใครคนหนึ่งนะ เอ่อใครวะอ๋อเชสฟาเบกัสอะไรพวกเนี้ยสองคนนั้นจะดูจ่ายแล้วแบบคมกว่าใช้คำว่าคมกว่านะเบิร์กแคมป์เนี่ยจ่ายได้เอ่อน้ำหนักไม่ได้ดีมากแต่ทิศทางเนี่ยโอเคมันไม่ได้แบบดีเลิศประเสริฐศรีอะไรพวกนั้นขนาดนั้นนะแต่ถือว่าโอเคแบบจ่ายแล้วแบบไม่เสียจ่ายแล้วแบบยังได้ลุ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่าดีมากไหมก็ไม่ได้ดีมากแต่มันดีตรงที่ว่าตัวที่มันจ่ายให้เนี่ยมันเป็นองอองลีกับโอบาไงไอ้พวกนั้นเนี่ยคือมันวิ่งไปเอาบอลได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับจ่ายไปเถอะกดแรงๆฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนั้นจัดการรับหน้าที่ไปวิ่ง เอาบอลเองอะไรแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเบิร์กแคมป์นะผมรู้สึกว่าเป็นคนที่เก็บบอลไว้กับตัวค่อนข้างดีแม้ว่าจะไม่มีความแข็งแกร่งเยอะเนาะแต่ว่าจังหวะเก็บบอลแล้วก็สวนกลับอะไรพวกนี้ค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็ patch หน้าจะเป็น patch ที่แบบทำให้การจับบอลที่มันจะต้องใช้จังหวะนานๆแบบพวกผู้รักษาประตูเปิดบอลขึ้นมาแล้วนักเตะตัวที่รับบอลเราเนี่ยกว่าจะแต่งบอลกว่าจะรับจับบอลให้มันอยู่นิ่งๆเนี่ยมันใช้เวลานานก็เบิร์กแคมป์เนี่ยเป็นตัวที่ทำได้ดีตั้งแต่ patch นี้ patch หน้าเนี่ยถูกอัปเกรดขึ้นมาผมก็มองว่าอาจจะทำให้เบิร์กแคมป์เนี่ยดูเก่งขึ้นไปอีกแล้วก็เขายังเสริมเรื่องของการเลี้ยงบอลอีกเนาะให้ patch หน้าเนี่ย เอ่อการเลี้ยงบอลเนี่ยจะมีผลมากขึ้นอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับตัวที่เลี้ยงบอลดีอยู่แล้วอย่างเดนิสเบิร์กแคมป์อะไรพวกนี้นะครับอ่ะต่อมาในเรื่องของการจบสกอร์ก็ถือว่าเป็นตัวจบสกอร์ที่โอเคนะในคลิปนี้ก็ใส่ทักษะจบให้เขาไปด้วยครับก็คือทักษะปั่นก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับปั่นทีได้ลุ้นปั่นทีหายนะครับถือว่าเป็นตัวที่ปั่นดีมากๆแต่ว่าในเรื่องของการยิงไกลนอกกรอบอะไรแบบเนี้ยถือว่ายังไม่ค่อยผ่านนะเออถ้าเกิดเทียบกับ Playmaker สาย meta อย่างเดอะบรอยอย่างเน็ตเวดอะไรพวกเนี้ยมันยังดูเป็นรองพวกนั้นอยู่ก็เป็นเอ่อต้องต้องเลือกนิดนึงจังหวะจบก็จะไม่ได้อิสระเหมือนตัวพวกนั้นนะครับก็ต้องแต่งเข้าหน่อยหรือว่าทางที่ดีก็เลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษเพื่อจบสกอร์ดีกว่าครับแค่เลี้ยงข้ามเส้นมาเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าค่าจบสกอร์มันก็เอ่อวัดคนละอย่างกันแล้วเนาะดังนั้นก็ขยับอีกนิดนึงนะครับให้มันอยู่ในกรอบหรือว่าเป็นตัวจ่ายก็ได้หรือว่ามีจังหวะก็ค่อยให้เขายิงครับอะไรพวกนี้เนาะพอแต่ว่าพอเป็นในกรอบแล้วเนี่ยผมมองว่าก็ดูดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้คมมากกว่าเดอะบอยหรือเน็ตเวดครับก็ยังดูที่แบบเกณฑ์แบบพอๆกันใช้คำนี้แล้วกันแต่ว่ามันจะไปเสียตรงที่ว่าเท้าซ้ายอาจจะไม่ได้แบบห้าดาวเหมือนอย่างสองคนนั้นนะครับก็อันนี้ก็นิดหนึ่งนะอ่าก็สำหรับพวกสาย full team หรือสายนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ <laughs> เออแต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญทีมที่เรา full team มันมีนักเตะ meta อยู่อันนั้นก็ยินดีด้วยแต่ว่าอาร์เซนอลนี่มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวรุกอะไรแบบนี้นะ หลักๆก็จะเป็นแค่อองลีคนเดียวที่นึกออกครับที่เป็น meta นะที่เหลือก็จะเป็นกองกลางซะส่วนใหญ่นะครับกองกองกลาง meta ของอาร์เซนอลก็จะมีเวล่ากับเอ่อเปอร์ตีแล้วก็จะมีชาก้าที่พอพอกระเทินไม่ไม่นับว่าเป็น meta เออไม่นับว่าเป็น meta แล้วก็มีผู้รักษาประตูอย่างวอชเชคเชสนีถือว่าน้อยมากนะสำหรับ full อาร์เซนอลถ้าเกิดจะเอาแบบเป็น full meta อะไรแบบเออจะเอาแบบนักเตะ meta เยอะๆก็ไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าถามว่าสู้คนอื่นได้ไหมก็ได้นะเบิร์กแคมป์ก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครครับมันจะติดตรงที่ว่าข้อเสียของเขาก็คือในเรื่องของความแข็งแกร่งอาจจะไม่ค่อยดีนักรับแรงปะทะเยอะๆไม่ได้ครับดังนั้นก็ต้องเลี้ยงหรือว่าดึงจังหวะอะไรพวกนี้เพื่อให้รอดปลอดภัยเนาะโอเคต่อมาส่วนทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำอย่างที่บอกไปเบิร์กแคมป์มันไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกอะไรจะจ่ายบอลเทพเท่าตัว playmaker ตัวอื่นดังนั้นเราต้องใส่ทักษะโค้ชจ่ายทะลุทะลวงให้เขาครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากคือทักษะปั่นหรือว่าถ้าเกิดใครมีโค้ช ระดับ ห้า ดาวนะ ก็จัดไปเลยครับ ทักษะจ่ายทะลุทะลวงทักษะปั่นอีกอันหนึ่งก็เป็นกระทิงแล้วกันน่าจะทำให้เบิร์กแคมป์เนี่ยเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับอ่ะโดยรวมก็ถ้าเกิดสาย NEED ถามว่าชอบไหมก็ต้องบอกว่าชอบครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ meta ก็ยังดูเป็นรองอยู่ประมาณระดับหนึ่งเลยครับอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะโอเค วันนี้ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Bye bye.
It's musicality on the track. Musicality.